สวัสดีค่ะ ชื่ออีฟนะคะ รัตนาภรณ์ เพราพิรัตน์ค่ะ มาจากเพจกินเค้กยังไงให้หุ่นเป๊ะค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อ สิบ ปีที่แล้วค่ะ เราเคยเป็นคนที่ตัวเล็ก แล้วไลฟ์สไตล์เราในมหาลัยค่ะทำให้เราอ่ะอ้วนขึ้น พอเราอ้วนอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งที่ตามมาก็คือมีปัญหาเรื่องกระดูก ก็เลยรู้สึกว่าการใช้ชีวิตของเราอ่ะเริ่มลำบากมากขึ้น แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการผ่าตัดกระดูกอะค่ะ ก็ค่อนข้างจะสูง ก็เลยคิดว่าถ้าเราลดน้ำหนักล่ะ มันอาจจะดีขึ้นก็ได้ค่ะ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้น ในตอนแรกเลยก็คือแบบ search หาข้อมูลใช่ไหมคะ ก็คือคุมอาหารเลย เอาชั่งอกไก่ ชั่งข้าว คำนวณแคลอรี่ แล้วก็ไปสมัครฟิตเนส ก็คือคุมอาหารด้วย แล้วก็ออกกำลังกายควบคู่กันไปด้วยในช่วงแรกนะคะ แล้วพอเราออกกำลังกายลดได้ถึงจุดหนึ่งอะค่ะ เราก็มีลูก เราก็ไม่ใช่เป็นนักกีฬาที่แบบว่าวันๆหนึ่งก็คือแบบมีเวลาออกกำลังกายทั้งวันใช่ไหมคะ เราก็เป็นนักธุรกิจที่งานเราก็ต้องทำ ลูกเราก็ต้องเลี้ยงใช่ไหมคะ เราจะแบ่งเวลายังไง การออกกำลังกายของอีฟก็คืออ่าทั้งวิ่งมาราธอนนะคะ แล้วก็วิ่งแนวสปาร์ตันก็คือวิ่งข้ามสิ่งกีดขวางอะค่ะ คือตอนนั้นน่ะถ้าวันไหนที่อีฟจะซ้อมวิ่ง ยี่สิบ กิโล เราก็อาศัยช่วงเช้าอะค่ะ อีฟก็จะตื่นตีสามและวิ่งให้จบตอนหกโมงเช้า แล้วก็อาบน้ำแต่งตัวก็พาลูกไปส่งโรงเรียนในช่วงเช้า และพอตอนเย็นนะคะ ก่อนที่ลูกจะกลับมาจากโรงเรียนเนี่ย เราก็จะมีเวลาช่วงเย็นอะก็คือเวท แต่ว่าอีฟก็จะแบ่งวัน คือเราจะไม่ได้ออกทุกวันนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเราก็จะหักโหมเกินไป พอเราหักโหมเกินไปอะร่างกายเราอาจจะทรุดได้ อย่างหนึ่งสัปดาห์ใช่ไหมคะ ก็คืออย่างอีฟเนี่ยก็คือจะต่อยมวยวันจันทร์ ต่อยมวยวันจันทร์ แล้วก็วันอังคารเนี่ยค่ะ ก็จะพัก แล้วก็วันพุธเนี่ยก็จะเป็นแนวแบบว่าเล่นเชือก cardio jump squat หรือว่าฝึกช่วงบนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอีฟก็จะมีกีฬาอีกหนึ่งอย่างก็คือขี่ม้าค่ะ อีฟก็จะขี่ม้าด้วย เพราะว่าการขี่ม้ามันทำให้ฝึกแกนกลางลำตัวเราได้ดี มันทำให้เราได้ทั้ง cardio แล้วก็แกนกลางลำตัวของเราแข็งแรง และขาเราก็ต้องแข็งแรงที่จะต้องหนีบตัวเราให้ติดกับตัวม้าด้วยค่ะ อีฟจะมองรูปแบบของการออกกำลังกายที่มันสอดคล้องกับงานที่เราจะไปจะไปออกอะค่ะ อย่างต่อยมวยก็ได้ฮิต คือต่อยมวยมันการดึง heart rate ของเราอะให้ขึ้นไปจุดที่สูงที่สุด แล้วเราก็ยังได้ความแข็งแรงจากกล้ามเนื้อที่เราใช้ด้วย เวลาเราไปวิ่งจริงๆอะค่ะ heart rate เราอะมันจะนิ่ง และมันทำให้เราเหนื่อยช้าลง bodyweight ต่างๆอีฟก็จะออกเกี่ยวกับเล่นขาค่ะ ก็จะเป็นท่า jump squat burpee อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง burpee เนี่ยสำคัญมาก คือต้องฝึก เพราะว่าเวลาเราไปแข่งสปาร์ตันเนี่ยค่ะ ด่านไหนที่เราเล่นไม่ได้ เราต้อง burpee แก้ แก้มือ สามสิบ ครั้งอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ตอนนี้คือแบบสปาร์ตันนี่ก็อีฟก็จบมาหนึ่ง season ก็คือหนึ่ง season เนี่ยจะแบ่งออกมาเป็นสามเหรียญใช่ไหมคะสองเหรียญแข่งที่ไทยส่วนอีกเหรียญหนึ่งอีฟไปเอาที่ฟิลิปปินส์มาก็ได้ครบจบละแต่ว่าโดยรวมแล้วเหรียญเนี่ยก็คือเกินสี่สิบเหรียญนะคะมาราธอนนี่อีฟก็จบมาสิบสนามได้แล้วอะค่ะเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากค่ะเพราะว่าตอนนั้นนี่คือแบบจำได้ว่าเอวยี่สิบสองเนี่ยครั้งสุดท้ายเนี่ยคือมสาม แล้วเราก็รู้สึกว่าเราจะเอาเอวนั้นกลับมาได้ยังไงอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถึงจุดที่เราทำได้แล้วมันไม่ใช่แค่ว่ารูปร่างที่เปลี่ยนไปอะค่ะแต่สุขภาพเราคือร่างกายที่แข็งแรงทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น ถ้าหากว่าเรารักตัวเองในทุกๆวันนะคะไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครไม่ต้องไปมองเส้นทางของใครมองเส้นทางของเราในทุกๆวันว่าวันนี้เราจะเริ่มต้นสิ่งดีๆให้กับเราอ่ะมือแรกของเราเนี่ยคืออะไรทำแบบนี้ค่ะให้ได้ยี่สิบเอ็ดวันหลังจากนั้นนะคะจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของพฤติกรรมเราที่ทุกคนเรียกว่าวินัยพยายามเอาไดเอทให้มาเป็นส่วนหนึ่งกับชีวิตชีวิตเราไม่ใช่เปลี่ยนชีวิตเราไปกับไดเอท